สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มในช่วง Speed News เช่นเคยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ของนายคริสนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์อวยเขมรได้ถูกกระชากกระเป๋าเมียนะครับเมียถูกกระชากกระเป๋าไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าภายใน4ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับก็ถูกจับกุมแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคนที่ขโมยกระเป๋านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนายคริสก็กลับมาดูดปากกับเขมรเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าผมอ่านข่าวแล้วทีแรกผมก็จะอยากนำเสนออยู่หรอกแต่ว่าก็ดูแล้วช่างหัวมันนะครับก็เลยไม่นำเสนอดีกว่านะครับเพราะว่านำเสนอไปทีเดียวแล้วก็จบนะครับแต่พอมาเจอข่าวนี้ครับชาวต่างชาติถูกทำร้ายอีกแล้วนะครับตอน ตีสี่ครึ่ง ได้รับว่าถูกปล้นแล้วก็ถูกทำร้ายด้วยเดี๋ยวเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เหตุการณ์นี้นะครับมันสะท้อนถึงบ้านเราพอสมควรนะอันนี้ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรนะครับ พาดหัวข่าวโดยคแมไทม์นะครับ ชายชาวต่างชาติถูกทำร้ายแล้วก็โดนปล้นใจกลางกรุงพนมเปญหลังจากพบปะกันตอนเช้าตรู่อันนี้ต้องตั้งข้อสงสัยก่อนว่า ชาวต่างชาติตื่นมาทำไมตั้งแต่ ตีสี่ครึ่ง นะครับเขาบอกว่าชายชาวต่างชาติถูกทำร้ายร่างกายในเขตวัดพนมก็คือตรงบริเวณที่เป็นวังของเขมรนะครับที่ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยรู้สึกเขาจะให้เป็น Walk Street ด้วยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับหลังจากที่เข้าไป ขอพรผู้หญิงจริงๆนี่ไม่ใช่นะครับคือการแปลเบื้องต้นของ Google เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าขอพรผู้หญิงแต่ว่าตัวหลังนี่ไม่ใช่นะแต่สรุปแล้วว่าไม่ใช่ไปขอพรผู้หญิงนะ คือเขาไปดิวผู้หญิงอ่ะในช่วงเวลา ตีสี่ครึ่ง นะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยตลอดเวลาทั้งคืนของกรุงเทพนะแทบจะไม่ได้นอนครับเพราะว่ามีคนทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ คนที่เป็นผู้ทำความสะอาดคือ พี่ๆเทศบาลตอนเช้าเนี่ยเขาจะมากวาดถนนกันตั้งแต่ ตีสอง นะครับเพื่อนๆใครที่ไม่ได้มีกิจกรรมตอน ตีสอง เนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่ามีพี่ๆนะครับที่เป็นเทศบาลของเราเนี่ยคอยทำความสะอาดกันตั้งแต่ ตีสอง เป็นต้นไปจนถึงเช้าเพราะว่าเขาจะให้ถนนสะอาดก่อน 6 โมงเช้าด้วยซ้ำไป 6-7 โมงเช้าเนี่ยสะอาดแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาทำงานกันตลอดทั้งคืนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา ตีสี่สามสิบ นาทีนะครับของวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับณบริเวณ วัดพนมสถานวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์วัดพนมนะครับในพนมเปญแล้วก็แหล่งข่าวจากชาวบ้านนะครับที่เกิดเหตุเขาเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีชาวต่างชาติเข้าไปขอบริการผู้หญิงเห็นไหมฮะ คือมันคนละเรื่องกันเลยจริงๆนะคือเขาไปดิวผู้หญิงนั่นแหละนะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้ชายแล้วก็กลุ่มผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ยหลอกเอาเงินของชาวต่างชาติคนนี้แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันพูดง่ายๆว่ามีการฉกชิงวิ่งราวปล้นนะครับจริงๆบอกว่าปล้นก็ไม่น่าใช่เป็นการจี้มากกว่านะครับเพราะว่าชาวต่างชาติคนเดียวแล้วก็มีการรุมนะครับทำร้ายทำให้ บาดเจ็บนิ้วหักแล้วก็บริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้เขาก็ จุ้มปุ๊กอยู่ตรงนั้นเลยนะครับดีที่มันไม่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะเพราะว่าถ้าอยู่กรุงพนมเปญก็คงไม่ได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใช้มั่งอาจจะมีการเช่าก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ากระเป๋าเงินนะครับที่สะพายมานะครับแล้วก็เงินต่างๆที่อยู่ในตัวเนี่ยถูกฉกไปหมดเลย จากนั้นพวกเขาก็ขโมยสิ่งของของชายคนนี้แล้วก็หลบหนีหายไปนะครับภายหลังการเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ควบคุมตัวชายคนดังกล่าวเอาไว้ส่งพนักงานสอบสวนต่อไปเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับ หมายถึงว่าเขาเอาไปสืบสวนนะครับหาสาเหตุที่ไปที่มาแล้วก็คงประมาณว่าพยายามหาว่าคนที่ทำร้ายเขาเนี่ยเป็นใครอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ไวเท่าไอ้คริสหรอกนะครับไอ้คริสเนี่ยมันไวเพราะอะไรมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์อวยเขมรไงอันนี้ใครก็ไม่รู้ไอ้ ตาสีตาสาฝรั่งอ่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่า จะมีใครช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ออกสื่อด้วยแล้วจริงๆอ่ะ ตีสี่ครึ่งมึงไปทำอะไรนะเขมรมันยังไม่ตื่นเลย ตีสี่ครึ่งเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่า ถ้าไปดิวนะมันก็อาจจะสมควรโดนปล้น นะครับหรือว่าโดนจี้เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่คุณจะไปดิวหรือว่าไม่ใช่เวลาที่คุณจะออกมานะครับถ้าอย่างตีห้าหกโมงสว่างแล้วหมายถึงว่ามีแสงสว่างแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าต่างบ้านต่างเมืองนะครับถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ที่นี่นานหรือไม่นานก็แล้วแต่เนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ควรออกมานะครับไม่เหมือนกรุงเทพบ้านเรากรุงเทพบ้านเราเนี่ยเดินตีหนึ่งตีสองนี่คือผมเคยแล้วนะตีหนึ่งตีสองเรายังไปหาของกินกันอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จริงๆอ่ะไม่รู้จะตามยังไงนะครับเพราะว่าผมว่าเรื่องมันคงเงียบหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับถูกจี้ในเวลาค่ำคืนนะครับก็ หวังว่าจะได้ของคืนก็แล้วกันนะแต่เชื่อว่าอาจจะไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้ดังมากพอ นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีความต่อเนื่องของการถูกจี้ถูกปล้นถูกฉกชิงวิ่งราวนะครับก็ว่ากันไปกับชาวเขมรเนาะยังมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมดูโฆษณาดูเพจให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ